เอ้ยทำไมเธอทำแบบเนี้ยเธอขโมยจานข้าวให้แม่มาทำไม
ไม่ใช่ถ้าเมียก็นอนกินอยู่
เออ ถามจริงอยู่ๆขโมยจานข้าวหมามาทำไมก่อน ยังไม่พูดอีกยังไม่ตอบอีกเดี๋ยวนี้ยิง
กูเหนื่อย กูไม่ได้เหนื่อยยกเวทเลยนะทุกคนนะโอ้โห
ทุกคน วันหนึ่งอ่ะแซนอ่ะจะต้องกินข้าวให้ได้หนึ่งโลครึ่ง เนี่ยกินข้าวสามมื้ออย่างเงี้ยให้ครบเพราะว่าแซนกำลังลงประกวดเพาะกายนะคะทุกคนตอนนี้มันจะต้องมีทั้งหมดสองช่วงเนาะช่วง bulk กับช่วง lean ซึ่งอีกกี่เดือนนะวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลานะคะเดี๋ยวแซนจะไปประกวดที่พัทยาช่วงนี้แซนต้อง bulk bulk ก็คือต้องเพิ่มโปรตีนเพิ่มแบบตัวให้มันใหญ่ๆโดยการกินโปรตีนให้ถึงแล้วก็กิน carb นะคะก็คือข้าวเยอะๆนะคะวันละโลครึ่งนี่แล้วพอก่อนที่จะแข่งสองเดือนเนาะตอนนั้นคือช่วง lean ต้องกิน KIO ในการช่วยคุมการกินเพราะว่าจะต้องตัด carb ใช่ไหมตัด carb ออกเพื่อที่จะ lean เพราะว่ากล้ามเนื้อนะคะทุกคนหลักการก็คือถ้าจะให้เห็นกล้ามเนื้อเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายมันจะต้องน้อยมากๆเพื่อที่จะให้เหลือแค่หนังหุ้มกล้ามเนื้อไม่ใช่หนังหุ้มกระดูกนะเห็นคนผอมป่ะพอมันไม่มีไขมันใช่ป่ะมันก็เห็นกระดูกใช่ไหมคะอันนี้เหมือนกันเขากำลังสร้างกล้ามเนื้อพอช่วง lean ก็คือจะต้องเป็นหนังหุ้มกล้ามเนื้อช่วงนั้นน่ะต้อง lean หูแล้วเดี๋ยวต้องกิน KIO ช่วงนั้นใช่ไหมช่วงนี้ก็คือรอโปรตีนของ KIO อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้แซนหน่อยนะทุกคนว่าสู้ๆครับ